หลายคนมีคำถามถามพี่ปลาเลยพี่ปลาพี่ปลาพี่ปลาความดันโลหิตสูงอ่ะมันอันตรายไหมก็ยังเห็นเหมือนปกติทั่วไปแล้วเราจะต้องรู้จักเข้าใจมันอย่างไรวันวันนี้คำที่เราสงสัยความดันโลหิตสูงเป็นอย่างไรคำตอบอยู่ในนี้เลยค่ะโรคความดันโลหิตสูงคือภาวะที่แรงดันของเลือดที่มีต่อผนังเลือดสูงพอที่อาจจะทำให้เกิดโรคหัวใจต่างๆได้ในระยะยาวความดันโลหิตพี่ปลาบอกเลยแปรผันด้วยสองปัจจัยได้แก่ ปริมาณเลือดที่ถูกปั๊มออกจากหัวใจ แรงต้านการไหลเวียนของเลือด กำหนดด้วยความแคบของเส้นเลือดถ้าปริมาณเลือดที่ถูกปั๊มออกจากหัวใจสูงขึ้นจะทำให้ความดันยิ่งสูงขึ้น ถ้าเราเปลี่ยนปั๊มน้ำเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นโดยใช้ท่อขนาดเดิม ยิ่งทำให้แรงดันในท่อสูงขึ้น ถ้าเส้นเลือดแคบลงจะทำให้เกิดแรงต้านการไหลเวียนของเลือดเหมือนกับแรงดันในระบบการจ่ายน้ำในบ้านของเรา ถ้าเราไม่ทำความสะอาดท่อปริมาณตะกอนก็จะยิ่งมากขึ้น ทำให้ท่อแคบลงและเพิ่มแรงต้านการไหลเวียนของเลือด จนทำให้ความดันสูงขึ้น อาการของโรคความดันโลหิตสูงซึ่งบางคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่หลายปี อาจไม่มีอาการใดๆจนเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงเช่นหัวใจ หรือโรคหลอดเลือดสมอง ในบางรายอาจจะมีอาการปวดหัวเลือดกำเดาไหลหายใจไม่ทันซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะมีต่อเมื่อมีความดันสูงมากจนทำให้อยู่ในเกณฑ์อันตรายและอาจเสียชีวิตได้ คราวนี้เรามาดูเลยสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงมีอยู่เท่าไหร่และมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยสาเหตุของโรคความดันโลหิตสูงพี่ปลาบอกเลยนะคะว่าความดันโลหิตสูง มีอยู่สองแบบได้แก่ primary hypertension คือความดันโลหิตสูงที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจะพบในเวลาที่เราแก่โตลง และ secondary hypertension คือความดันโลหิตสูงที่เกิดจากโรคอื่นๆหรือผลข้างเคียงของการใช้ยาหรือการใช้ยาเสพติด สำหรับคนที่อยู่ในประเภทนี้อาจจะมีความดันโลหิตสูงเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลัน ความดันโลหิตสูงที่พี่ปลาบอกเลยเกิดจากโรคอื่นๆอาจจะหยุดหายใจขณะหลับปัญหาไตเนื้องอกในต่อมหมวกไตปัญหาไทรอยด์ความผิดปกติของเส้นเลือดตั้งแต่กำเนิดผลข้างเคียงของการใช้ยายาคุมยาแก้หวัดยาระบายยาแก้ปวดและอื่นๆรวมทั้งการดื่มแอลกอฮอล์เราสามารถควบคุมความดันโลหิตสูงได้แต่เราไม่สามารถรักษาให้หายขาดอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญพี่ปลามีเรื่องเล่าหลายคนเห็นว่าอุ๊ยคนที่เป็นความดันโลหิตสูงนี่เป็นเคสเคสหนึ่งที่พี่ปลาเคยดูแลสมัยที่เป็นพยาบาล บางคนจะบอกพี่ปลาความดันโลหิตสูงมันมองข้างนอกก็เหมือนคนปกติทั่วไปพี่ปลาย้ำใช่เลยค่ะ แต่เรารู้ไหมว่าข้างในเราเวลาที่เราเกิดความเครียด เวลาที่เราทำงานหนักมากๆเวลาที่เรารู้สึกไม่สบายใจมันจะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาคือความดันโลหิตมันจะสูงมาก และเมื่อเกิดภาวะความดันโลหิตสูงมากๆสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคือ เราอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าเส้นเลือดสมองแตกตีบตันก็มีเคสเคสหนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าเขาก็มีความดันโลหิตสูงและรักษาไม่สม่ำเสมอนี่พี่ปลาย้ำและย้ำและย้ำใครที่เป็นความดันโลหิตสูงต้องรักษาตัวเองให้สม่ำเสมอวันนั้นเคสนี้เนี่ยเขาก็ปรากฏว่าเขาก็ออกมาดูแลทำอะไรแบบเดินทำความสะอาดหน้าบ้านอยู่ปรากฏว่าเด็กทะเลาะกันแล้วเสียงดังมากและโดยปกติก็จะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดมากๆเขาก็ตะโกนให้เด็กหยุดและเด็กก็ไม่หยุดเขาก็ตะโกนเสียงแบบเชื่อไหมคะในภาวะแค่นั้นนะความเครียดที่มีมากขึ้นก็ทำให้เส้นโลหิตในสมองเขาแตก เรียกว่าล้มลงทันทีภรรยาก็รีบพาส่งโรงพยาบาลสุดท้ายคนไข้เป็น อัมพาตไม่ใช่อัมพฤกษ์นะคะเป็นอัมพาตเลยไม่สามารถขยับตัวได้พูดก็ไม่ได้เพราะเส้นโลหิตในสมองแตก แล้วก็รักษามาก็เรียกว่ารู้สึกตัวแต่เป็นเหมือนผักก็คือรู้สึกตัวทุกอย่างแต่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้รับรู้ทุกอย่างสุดท้ายคนไข้เสียชีวิต พี่ปลาเลยอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะโรคความดันโลหิตสูงที่เราเห็นเป็นปกติปกติเดินอยู่บนท้องถนนทั่วไปอันนั้นน่ะสิ่งที่เราต้องระมัดระวังมากๆก็คือการควบคุมความดันให้อยู่ในภาวะปกติดังเดิม เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีความดันโลหิตสูงอยู่ต้องไปพบแพทย์ต้องทานยาสม่ำเสมอต้องดูแลสุขภาพของเราโดยเฉพาะไม่โกรธง่ายไม่หงุดหงิดง่ายโอ้โหแล้วแบบอะไรโกรธที่ขึ้นสมองอะไรเนี่ยอันตรายนะคะเรามาดูต่อกันเลย ความดันโลหิตสูง อย่างที่พี่ปลาบอกแล้วว่าความผิดปกติของเส้นเลือดตั้งแต่กำเนิดผลข้างเคียงของการใช้ยายาคุมยาแก้หวัดยาระบายยาแก้ปวดและอื่นๆรวมทั้งการดื่มแอลกอฮอล์ ถ้าเราควบคุมความดันโลหิตสูงได้ บอกได้เลยว่าจะป้องกันความเสี่ยงต่างๆหลายอย่าง และที่สำคัญความดันโลหิตสูงไม่สามารถรักษาให้หายขาด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการป้องกันปัจจัยเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงได้แก่อายุความดันโลหิตที่ยิ่งสูงและถ้าอายุมากขึ้นโดยเฉพาะพี่ปลาบอกเลยเน้นมากๆในผู้ชาย พันธุกรรม ผู้ที่มีบิดามารดาเป็นโรคความดันโลหิตสูงมีแนวโน้มที่จะเกิดความดันโลหิตสูงและที่สำคัญความอ้วนความอ้วนนี่ทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายดีที่สุดเราต้องควบคุมน้ำหนักดีที่สุดเราต้องควบคุมสุขภาพคือไม่อ้วนไม่ตามใจปากของเรากินทุกอย่างอร่อยไปหมดเลยกาแฟก็หวานหวานมันมันขนมหวานขนมเชื่อมต้องระวังมากๆและที่สำคัญการสูบบุหรี่การสูบบุหรี่ทำให้ความดันเลือดสูงขึ้นทันที และสามารถไปทำร้ายผนังเส้นเลือดจนทำให้ผนังเล็กลง เกลือโซเดียม โพแทสเซียม วิตามินดี โซเดียม มีหน้าที่กักน้ำไว้ในร่างกาย ถ้ามีปริมาณน้ำมากเกินไป จะทำให้มีความดันสูง ควรควบคุมให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ส่วนปริมาณวิตามินดีจะส่งผลต่อเอนไซม์ในไตที่ควบคุมความดันโลหิต แอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์หนักๆในระยะยาวอาจทำให้หัวใจมีปัญหา ผู้ชายควรดื่มไม่เกินสองแก้วต่อวัน และผู้หญิงก็ไม่ควรเกินหนึ่งแก้ว สำหรับภาวะแทรกซ้อนของความดันโลหิตสูง พี่ปลาบอกเลย ภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญก็เกี่ยวเนื่องกับโรคหัวใจ หัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายเรามาก ถ้าเกิดภาวะความดันโลหิตสูงมากๆ ก็เกิดอันตรายต่อหัวใจของเรา เรามาดูซิว่าอันตรายนั้นเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง โรคหลอดเลือดสมองและอื่นๆ เส้นเลือดสมองโป่งพอง ผนังเส้นเลือดอ่อนตัวลง และก็โป่งพองจนแตกได้ หัวใจล้มเหลว พอมีความดันสูง หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อปั๊มเลือดไปทุกส่วนของร่างกาย กล้ามเนื้อที่หัวใจจึงหนาขึ้น ในระยะยาวหัวใจอาจไม่สามารถปรับตัวได้อีก จะไม่สามารถปั๊มเลือดไปส่งได้เพียงพอ หรืออาจมีผลต่อการคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ โรคไตเสื่อม ทำให้ไตถูกทำลายและไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ภาวะเมตาบอลิซึมซินโดรม การที่ระบบเผาผลาญมีความผิดปกติหลายอย่าง ไตรกลีเซอไรด์สูง ไขมันในเลือดชนิด เอช ดี แอล ต่ำ ความดันโลหิตสูง มีน้ำตาลในเลือดสูง ทำให้เป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง มีปัญหาในการจำและทำความเข้าใจ ทำให้ความสามารถในการคิด จดจำและเรียนรู้ต่ำลง ความดันโลหิตสูงสามารถวัดด้วยเครื่องวัดความดัน วัดที่ท่อนแขนส่วนบนมีสองค่าคือ ความดันช่วงบน systolic pressure หมายถึงแรงดันเลือดขณะที่หัวใจบีบตัว ซึ่งอาจจะสูงตามอายุ อารมณ์ ปริมาณการออกกำลังกาย ความดันช่วงล่าง diastolic pressure หมายถึงแรงดันเลือดขณะหัวใจคลายตัว การควบคุมโรคความดันโลหิตสูง การควบคุมโรคความดันโลหิตสูงนั้นสำคัญมากๆเลย ที่เราจะต้องดูว่าความดันโลหิตสูงของเราไม่ควรเกินตัวบน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวล่าง เก้าสิบ การรักษาความดันโลหิตสูงเพื่อควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ ซึ่งมีทั้งการใช้ยา หรือการปรับเปลี่ยนควบคู่กันไปเลยนะคะ การใช้ชีวิตเช่นลดอาหารเค็ม ออกกำลังกายสม่ำเสมอเลิกสูบบุหรี่ควบคุมปริมาณแอลกอฮอล์ควบคุมน้ำหนัก และที่สำคัญเราจะต้องไปตรวจกับแพทย์เป็นประจำ อย่าหยุดยาเองอันตรายมากๆ เพราะว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ ถึงตอนนี้แล้วหลายคนคงเข้าใจในเรื่องภาวะความดันโลหิตสูงแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพกันและแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เรารัก กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่องคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจพี่ปลาแล้วเรามาลุยกันเพื่อดูแลสุขภาพของเรา เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ